สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว CPU Cooler ตัว X210 ARGB นะครับผมแพ็กเกจใหม่นะครับผม จะมีสีสองสีนะครับผมจะมีขาวกับดำนะครับผม รองรับอะไรได้บ้างนะครับผม 1150 1151 1155 1156 1200 1356 136 1700นะครับผม ตัวนี้ขามีแถมขา1700ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม AMD ก็จะมีตั้งแต่ FM1 FM2 M2 M2 บวก M3 M3 บวก M4 นะครับผม M3 M4 เนี่ยต้องมีขาเกี่ยวที่แถมมากับเมนบอร์ดนะครับผม เรามาดูกันเลย ตัวนี้จะมี2สีสีขาวนะครับผมและสีดำนะครับผม ตัวนี้ พัดลมนะฮะจะแยกกันเลยนะครับผมมีปลั๊กนะฮะทั้งหมด4ตัวนะครับผมก็คือ1จะเป็น ARGB นี่นะฮะสามารถพ่วงกันระหว่างตัวพัดลมนี้กับพัดลมนี้ได้นะครับผมแล้วก็มีปลั๊กที่ขับพัดลมให้วิ่งได้นะครับผมจะเป็น12โวลต์ นี่นะฮะ เป็น4 พินนะครับผมแล้วก็เอาตัวอีกตัวมาพ่วงได้นะครับผม ในกล่องก็จะมีแถมขานะฮะขาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่า 1700 ได้นะ1155 ได้นะครับผมมาดูสีกันนะครับ